เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดอุปกรณ์กันดูดกันนะครับ หรือชื่อทางการก็คือ RCD นะครับ Residual Current Device มันก็ครอบคลุมไปถึงนั่นแหละ RCBO RCCB อุปกรณ์กันดูดที่ขายในท้องตลาดบ้านเราเนี่ย มันก็จะมีลักษณะการทำงานอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือ VI Voltage Independent นะครับ แบบที่ 2 ก็คือ VD Voltage Dependent นะ Independent กับ Dependent นะครับ ตัว VI เนี่ย Voltage Independent เนี่ย เป็นการทำงานด้วยแม่เหล็ก ไม่จำเป็นต้องมีไฟเลี้ยง หรือไม่จำเป็นต้องครบวงจร mechanic ของฟังก์ชันกันดูดกันรั่วก็จะทำงาน นะครับ ง่ายๆเลยของ VI นะ ลักษณะการทำงานของ VI ก็คือทำงานด้วยแม่เหล็ก แต่ส่วนของ VD เนี่ย Voltage Dependent เนี่ย ต้องมีไฟเลี้ยงวงจรมัน นั่นแสดงว่าถ้าสายใดสายหนึ่งหลุด สมมุติว่า neutral หลุด neutral ขาดที่กันดูดไฟไม่ครบวงจร ฟังก์ชันกันรั่วกันดูดก็จะไม่ทำงาน นะ มันต่างกันแค่นี้แหละ ทีนี้เรามาแยกยังไง โดยส่วนใหญ่แล้ว ที่ตัวกันดูดที่ตัว RCBO RCCB เนี่ย เขาก็ไม่เขียนมานะครับ ว่าตัวไหนเป็น VI เป็น VD เขาจะดูจากไดอะแกรมมัน
อย่างของค่ายนี้นะ Main RCBO นะครับ ตัวมันเองก็จะเป็น VI เนี่ยดูจากไดอะแกรมมันครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งว่าวิธีดูวิธีแยกแยกไงเป็น VI เป็น VD เนาะไว้คลิปหน้า
เดี๋ยวเราจะมาดูว่า วิธีการดูไดอะแกรมของ RCD เนี่ยของอุปกรณ์กันดูดเนี่ยว่าตัวไหนเป็น VI ว่าตัวไหนเป็น VD นะครับ อย่างตัวนี้นะ ไปดูค่ายนี้ก่อน
จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ เดี๋ยวจะเอายี่ห้อเดียวกันที่มันเป็นทั้งตัวหนึ่งที่ผมถืออยู่เนี่ย ตัวเนี้ยเป็น VI แล้วก็ไอ้ลูกย่อยกันดูดตัวเล็กเนี่ยที่มันมีหางหนูตัวสีน้ำเงินน่ะตัวนั้นน่ะเป็น VD เดี๋ยวจะเทียบให้เห็นว่ามันดูยังไง จากของยี่ห้อเดียวกันนะครับ รูปบนเนี่ยเป็นตัว main RCBO ตัวล่างเป็นลูกย่อย ตัวบนที่เป็น VI เนี่ยเห็นไหมครับไดอะแกรมเขาจะไม่ซับซ้อน มีแค่ตัวเช็คกระแสนะครับที่เป็นวงรีครับนั่นแหละตัวเช็คกระแสเทียบกันระหว่าง L กับ N แล้วก็มาสั่งเปิดปิด mechanic ได้เลย ส่วนไดอะแกรมของ VD นะครับรูปล่างนะครับ สังเกตไหมครับ เฉพาะตัวไดอะแกรมมันเองมันก็จะดูเยอะกว่าของ VI มากเลยเห็นไหม เส้น line กับเส้น neutral น่ะจะมีการ wiring ไฟออกมาทั้ง line ทั้ง neutral ออกไปหาระบบในการสั่งเปิดปิด mechanic ของตัวกันดูด นี่ก็คือระบบที่เล่าให้ฟังนะครับ คือถ้าไฟไม่ครบวงจรนะเห็นไหมระบบตัดวงจรของกันดูดมันก็จะไม่ทำงาน ลองดูครับ มันดูไม่ยากครับลองดูรูปเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าอันนึงมันไม่ค่อยซับซ้อน อีกอันนึงมันซับซ้อน ถ้าเราพิจารณาลงไปในส่วนย่อยของมันจริงๆเราก็จะเห็นแบบชัดเจนได้เลยจากไดอะแกรมเนี่ยว่าระบบมันทำงานยังไงนะ ยกตัวอย่างอีกตัวครับ มาดูยี่ห้อหนึ่งนี่เห็นไหม ดูไดอะแกรมมันเนี่ยตัวนี้ก็เป็น VD นะครับ เป็นของอีกค่ายหนึ่งที่เป็น Main RCBO เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมา test ตัวนี้ให้ดูว่ามันเป็นอย่างที่อธิบายหรือเปล่า